อ่านเพิ่ม
อ่านเพิ่ม
เติมความรู้
เติมความรู้
อ่านพยัญชนะ
อ่านพยัญชนะ
อักษรสูง
อักษรสูง
ขอไข่อ่านว่าขอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ฉอชิงอ่านว่าฉอ
ฉอชิงอ่านว่าฉอ
ถอถุงอ่านว่าถอ
ถอถุงอ่านว่าถอ
ผอผึ้งอ่านว่าผอ
ผอผึ้งอ่านว่าผอ
สอเสืออ่านว่าสอ
สอเสืออ่านว่าสอ
หอหีบอ่านว่าหอ
หอหีบอ่านว่าหอ
อักษรต่ำ
อักษรต่
งองูอ่านว่างอ
ำงองูอ่านว่างอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
พอพานอ่านว่าพอ
พอพานอ่านว่าพอ
พอสำเภาอ่านว่าพอ
พอสำเภาอ่านว่าพอ
มอม้าอ่านว่ามอ
มอม้าอ่านว่ามอ
รอเรืออ่านว่ารอ
รอเรืออ่านว่ารอ
ลอลิงอ่านว่าลอ
ลอลิงอ่านว่าลอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
อ่านสระ
อ่านสระ
สระเอ
สระเอ
อ่านว่าเอ
อ่านว่าเอ
สระแอ
สระแอ
อ่านว่าแอ
อ่านว่าแอ
อ่านเลขไทย
อ่านเลขไทย
เลขหกไทย
เลขหกไทย
อ่านว่าหก
อ่านว่าหก
หออกกอหก
หออกกอหก
เลขเจ็ดไทย
เลขเจ็ดไทย
อ่านว่าเจ็ด
อ่านว่าเจ็ด
จอเอะดอเจ็ด
จอเอกดอเจ็ด
เลขแปดไทย
เลขแปดไทย
อ่านว่าแปด
อ่านว่าแปด
ปอแอดอแปด
ปอแอดอแปด
เลขเก้าไทย
เลขเก้าไทย
อ่านว่าเก้า
อ่านว่าเก้า
กอเอาเกาไม้โทเก้า
กอเอาเกาไม้โทเก้า
เลขสิบไทย
เลขสิบไทย
อ่านว่าสิบ
อ่านว่าสิบ
สออิบอสิบ
สออิบอสิบ
อ่านแจกลูก
อ่านแจกลูก
สระเอ
สระเอ
กอเอเก
กอเอเก
ตอเอเต
ตอเอเต
ปอเอเป
ปอเอเป
ฉอเอเฉ
ฉอเอเฉ
หอเอเห
หอเอเห
ลอเอเล
ลอเอเล
วอเอเว
วอเอเว
สระแอ
สระแอ
กอแอแก
กอแอแก
จอแอแจ
จอแอแจ
อแอแอ
อแอแอ
ฉอแอแฉ
ฉอแอแฉ
หอแอแห
หอแอแห
พอแอแพ
พอแอแพ
ลอแอแล
ลอแอแล
อ่านสะกดคำ
อ่านสะกดคำ
คำว่าเก
คำว่าเก
พยัญชนะกอไก่
พยัญชนะกอไก่
สระเอ
สระเอ
สะกดว่า
สะกดว่า
กอเอเก
กอเอเก
คำว่าเห
คำว่าเห
พยัญชนะหอหีบ
พยัญชนะหอหีบ
สระเอ
สระเอ
สะกดว่า
สะกดว่า
หอเอเห
หอเอเห
คำว่าเร
คำว่าเร
พยัญชนะรอเรือ
พยัญชนะรอเรือ
สระเอ
สระเอ
สะกดว่า
สะกดว่า
รอเอเร
รอเอเร
คำว่าแต่
คำว่าแต่
พยัญชนะตอเต่า
พยัญชนะตอเต่า
สระแอ
สระแอ
สะกดว่า
สะกดว่า
ตอแอแต่
ตอแอแต่
คำว่าแฉ
คำว่าแฉ
พยัญชนะฉอชิง
พยัญชนะฉอชิง
สระแอ
สระแอ
สะกดว่า
สะกดว่า
ฉอแอแฉ
ฉอแอแฉ
คำว่าแล
คำว่าแล
พยัญชนะลอลิง
พยัญชนะลอลิง
สระแอ
สระแอ
สะกดว่า
สะกดว่า
ลอแอแล
ลอแอแล
ฝึกอ่าน
ฝึกอ่าน
ใจดี
ใจดี
จอไอใจ
จอไอใจ
ดออีดี
ดออีดี
ใจดี
ใจดี
มีตา
มีตา
มออีมี
มออีมี
ตออาตา
ตออาตา
มีตา
มีตา
ขาเก
ขาเก
ขออาขา
ขออาขา
กอเอเก
กอเอเก
ขาเก
ขาเก
เวลา
เวลา
วอเอเว
วอเอเว
ลออาลา
ลออาลา
เวลา
เวลา
หาปู
หาปู
หออาหา
หออาหา
ปออูปู
ปออูปู
หาปู
หาปู
ดูแล
ดูแล
ดออูดู
ดออูดู
ลอแอแล
ลอแอแล
ดูแล
ดูแล
อ่านคล่องร้องเล่น
อ่านคล่องร้องเล่น
เพื่อนลูกช้าง
เพื่อนลูกช้าง
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
เป็น
เป็น
เพื่อน
เพื่อน
ลูกช้าง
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 ลูกช้างเป็น
เป็น เพื่อน
เพื่อน
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
ลูกช้าง
ลูกช้าง
แม้
แม้
ตัว
ตัว
ยัง
ยัง
เล็ก
เล็ก
แต่
แต่
เด็กๆตัว
เด็กๆตัว
เล็ก
เล็ก
กว่า
กว่า
ลูกช้าง
ลูกช้าง